ต่อไปข้อที่สามนะครับ ประจุไฟฟ้า สอง ไมโครคูลอมป์อยู่ห่างจากจุดวัดสนามไฟฟ้า ศูนย์จุดห้า เมตร จงหาค่าสนามไฟฟ้านะครับ สูตรนะครับก็คือ E เท่ากับ เค คิว ส่วน R กำลังสองนะครับ ผมจะแทนค่าเลยนะครับ เอ่อ K ก็คือ เก้าคูณสิบกำลังเก้านะครับ แล้วก็ Q ก็คือ สอง คูณ สิบกำลังลบหกนะครับ ส่วนด้วย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ ก็คือระยะ คือ ศูนย์จุดห้า กำลังสองนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดสองห้า เลยนะครับ ต่อมาคือ เก้า สอง สิบแปด สิบแปด นะครับ คูณด้วย สิบกำลังสามนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย สอง ศูนย์จุดสองห้า เอ่อ คำตอบก็จะได้ เจ็ดจุดสอง นะครับ คูณ สิบ กำลังสี่นะครับ เอ่อ นิวตันต่อ คูลอมนะครับ